สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แอร์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ พบกันอีกเช่นเคยนะ
กรรณิกา
เซ
เสน่ห์
ทอล์ค
<laughs>
<laughs> แล้วตอนนี้เสน่ห์ทอล์กเดี่ยวด้วย โอ้โห
มี talk
มันมากจี้จิก
คือ
ขุด คุย
ธรรมดา talk เนี่ยมันต้องก็เรียกว่าจริงหาดูไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายเลยต้องเรียกหาดูยากด้วยในทุกวันนี้
เออ เพราะธรรมดา talk นี่ท่านต้องไปซื้อตั๋วไปดูทอล์กโชว์นะ
เป็นพันๆนะ
เออแต่ว่านี่เรา talk ให้ในรายการวันนั้นก็ถือว่าเป็นพิเศษสำหรับแฟนรายการกรรณิกาเซย์ เสน่ห์ทอล์ค
ทาง เอ็ม วี ที วี
อ่า
นะคะ ช่อง หนึ่งหนึ่งสอง
อ่า
เลขควรจำ
แล้ว
<laughs> แล้วก็ตอนบ่ายสอง
เออ
ถึงบ่ายสามโดยประมาณทุกวัน
อ่า ทุกวัน
จันทร์
จันทร์ถึงศุกร์
อ่า อ้าว
คือพูดง่ายว่าเรามีเรื่องมาทอล์กมาคุยกันเนี่ยนะ
เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นกันในสังคมแล้วเราทนไม่ไหวอายุอานามกันนี้กันแล้วปะผ่านมาเยอะแล้วมีคนปล่อยผ่านไปเฉยๆเราทนไม่ได
ตลอดเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
้
คือเราไม่ใช่มารายงานข่าวพูดอย่างนี้นะแต่เรามาขยี้อย่างเช่น
ค่ะ
talk เนี่ยความพิเศษก็คือว่าธรรมดาท่านดูทอล์กโชว์เสร็จแล้วก็จบไปแต่นี่เรา talk เสร็จแล้วมีการขยี้อีก
ใช่แล้วเพื่อที่จะได้มีเกิดการมีการบ้านไปทำต่อใครที่เกี่ยวข้อง
เออ
ทั้งในครอบครัวทั้งในโรงเรียนทั้งในส่วนรวม
อ่า อือฮึ
เราไม่ได้พูดเพื่อเอาประโยชน์เรานะคะ
อ่าฮะ
เราหวังประโยชน์เพื่อส่วนรวมด้วยกันที่จะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตกแต่งใหม่อืม
อ่า อืม เริ่มจากไวรัลคลิปก่อนเป็นคลิปที่ก็แพร่หลายกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ยุคนี้เป็นยุคโควิด
ข้ามโลกเลยนะถ้าถ้ามันเป็นไวรัลเนี่ยแสดงว่าต้องข้ามโลก
อ่า อันนี้เป็นคลิปจากอเมริกา อเมริกานี่เรารู้สถานการณ์โควิดนี่เขารุนแรงสุดถูกไหมฮะ
อ้าว รุนแรงมากอันดับหนึ่งของโลก
คือหนึ่งคนติดเชื้อมากที่สุด
ตายมากที่สุด
ตายมากที่สุดถูกไหมครับแล้วก็ยังปั่นป่วนกันอยู่เลย
ใช่ แล้วคนแรกๆก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือมากที่สุด
ก็เนื่องจากตอนทรัมป์ไงตอนนั้นไงฮะ
ใช่
นะมะ
นี่เปลี่ยนประธานาธิบดีมาแล้วก็ยังชั่ว
เปลี่ยนมาเป็นโจไบเดนโจไบเดนก็ล้มไปสามครั้งอะ
เออ
<laughs> ล้มลุกล้มลุกเหมือนตุ๊กตาตุ๊กตาเนี่ย
ทำไม อ๋อ
ต้องการจะแบบให้เห็นว่าแข็งแรงหน่อย
เออ
แต่ขึ้นบันไดไอ้ไอ้เครื่องบินไง
ก็พลาดอืม
ล้มปุ๊บเนี่ยเด้งขึ้นมาใหม่ปุ๊บขึ้นมาแล้วก็อึ๊บขึ้นมานะเออ
ก็เจ็ดสิบกว่าอุ้ยจะทำให้เขาล้มกี่ครั้งก็ได้รีเพลย์กันแค่นั้นเองอ่ะ
เออ <laughs> ไม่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 ก็ล้มจริงล้มจริงแต่ว่าก็อย่างนั้นนะคือต้อง
อืม บ้านเรานี่ก็ล้มแล้วประคองกันขึ้นมาใหม่ก็เอาเอาละเอา
เอาของอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ไม่รู้
ขึ้นไม่รู้ไม่ชี้ <laughs> ไม่รู้เลยทีนี้ความจำเสื่อมเลย
<laughs> คือเขาเราก็เลยจะให้ดูคลิปจากอเมริกาว่าในช่วงโควิดเนี่ยคนถูกล็อกดาวน์จากบ้าน
เออในใน
แล้วมีคุณย่าซึ่งเป็นอัลไซเมอร์เหมือนเขาเรียกว่ามีปัญหาเรื่องทางสมองเนี่ยนะเออความจำก็คือการไปได้ช้อปปิ้งเนี่ยมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งถูกไหมฮะ
ความจำค่ะ มันเพลิดเพลินนะอ้าวแล้วไปชอบได้ไง
แต่ไปช็อปไม่ได้
ออกไม่ได้จะออกนอกบ้านไม่ได้
ก็เลยตัดสินใจทำให้ในบ้านเนี่ยเป็นสถานที่ช้อปปิ้งเอาลองมาดูคลิปนี้กันอ่า
อ๋อเหรอ อุ้ยไอเดียดีอะ
เห็นไหมฮะ
ไอเดียดีไหนไหน
เนี่ยลองดูนะครับ grandmom
อ๋อเหรอ
นะฮะ แล้วปรากฏทุกคนมีส่วนร่วมหมด เป็นเขาเรียกว่า
สมาชิกในครอบครัวเหรอคะ
อ่าทำหน้าที่ไง
ก็ก็ไม่ต้องออกไปไหนเลยไง
ไม่ต้องเลย คือเปิดเป็นเคาน์เตอร์เป็นเป็นจุดของการช้อปปิ้งไง
แล้วมีของเขิงอะไรมาเหรอ
เอาสินค้ามาวางเลย
อ๋อเหรอ
อ่าแล้วก็มีคนพา มาคุณย่าเนี่ยนะ
อ๋อพ่อบ้านลูกชายลูกชายก็เลยพาคุณย่า
อ่า
ใส่รถเข็นมา
ใช่
ที่เคาน์เตอร์
ครับแล้วก็ให้เลือกเลยนะคุณย่าจะเอาอะไรจะซื้ออะไรก็หยิบให้
ช็อปเลย ท่านก็เพลินสิเพราะท่านไม่รู้ว่านี่มันคือที่บ้านตัวเอง
เพลินสิ เอออาจจะนึกไม่ออกแต่ก็เป็นความสุขนะ
ใช่สิได้ซื้อของได้หยิบของ
เออได้หยิบของ
ได้รู้สึกมีการเคลื่อนที่ออกมาเจอคนขายของเจออะไรต่ออะไร
อ่า เออ เสร็จแล้วมีคิดเงินเหมือนนั่นเลยมีปรากฏแคชเชียร์ก็เป็นหลานไอ้ตัวหลานเนี่ยนะ
เออเออ
น่ารักเชียว นะ
เออ กู๊ดไอเดีย
เออ
ความคิดดีจังเลย
อ่า
ช่วยได้ทั้งด้านสุขภาพจิตช่วยได้ทั้งเอ่อการให้โอกาส
เออ
อุ้ยช่วยได้หลายๆอย่างเลยตายละ
อืม
ไอเดียเขาดีมากเลย
อืมเพราะคืออันนี้เขาเรียกว่าเป็นก็เป็นกิจกรรมบำบัดอย่างหนึ่ง
เป็นการบำบัดที่ถูกที่ควรด้วยล่ะอยากจะให้แต่ละบ้านเนี่ยลองปรับปรุงซิใครที่มีสมาชิกเป็นอัลไซเมอร์นะคะ
ใช่ไหม เออ อ่าฮะ
บางทีคนคนที่ไม่ได้เป็นหรือสมาชิกในครอบครัวจะหดหู่แล้วก็รู้สึกหมดหวังเลยนะ
หดหู่ไปด้วยนะอืมอืม
มองไม่เห็นอนาคตเลยเนี่ยลองค่ะลองเปลี่ยนลองพลิกอะไรขึ้นมาแล้วข้ามช็อตคือเขาเรียกว่าอย่าติดกับ
เออ อ่า
อย่าติดกับกับความคิดเดิมๆค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ข้ามให้พ้น
แล้ว
แล้วก็จะมาเจอ
แล้วทำไมรู้ไหมพี่แอทำไมมาถึงมีของมาขายเยอะอย่างนี้
ไม่ทราบ
เพราะแสดงว่าเขาก็ตุนของไงครับ
อ๋อช่วงโควิด
อ่าถูกไหม
ออกจากบ้านไม่ได
นี่อ่ะอเม้ริกาก็เป็นประเทศหนึ่งที่คนตุนของกันเยอะถูกไหมฮะ
แต่มันก็ไม่มากไม่มายอะไรนี่นะ
ก็นั่นละนิดๆหน่อยๆก็ยังดีก็เอามาโชว์แต่ว่าการตุนของก็เอาของมาขายเหมือนขายเล่นอยู่ในบ้านนี่ก็ได้แล้วผมมั่นใจเลยถ้าไปตรวจของที่ตุนเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยนะก็คือตุนทิชชู่คุณ
เพราะว่าทิชชู่ขาดตลาดเนอะ
โอ้ขนาดนั้นคือ
ทุกคนกลัวกันหมดเลยว่า
คือมัน
แต่ละบ้านต้องมีทิชชู่
มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อนะ
เออ
เออในขณะของเรานี่ทิชชู่เป็นอันดับท้ายๆนะที่เราจะตุนนะ
แล้วก็มองเป็นเรื่องไม่ค่อยมีความจำเป็น
แต่ฝรั่งนี่ถ้าไม่มีทิชชู่นี่เขาอยู่ไม่ได้เพราะว่าขอโทษที
ถือเป็นเรื่องใหญ่นะ
โอ้เข้าห้องน้ำแล้ว ไอ้เขาเรียกว่าไอ้ทอยไอ้ทอย
เออ
toilet tissue เนี่ยนะ
เออ
หรือ
สำคัญที่สุด
มันเป็นอะไรสำคัญที่สุดคือของเขาไม่มีสายชำระ
ไม่มีสายชำระไม่มีอะไรทั้งสิ้นโอ้นึกถึงความลำบากเหมือนกันนะคะ
โอ้ เออแปลกดีนะ เออ
นึกถึงความลำบากเหมือนกันเพราะนั้นสิ่งแรกที่เขาตุนคือกระดาษชำระ
เออ
กระดาษชำระนี่โอ้โหยกกันเป็น
ใช่ไหม
กล่องๆเลยนะ
โอ้
แทบจะ
เออแปลกดีนะเออแปลกดีนะเออ
ตีกันเลยล่ะไม่ใช่ไม่ใช่นั่นนะตีกันเลยล่ะอือฮึ
เพราะ
แล้วเสร็จแล้วก็มีทิชชู่มีคุกกี้มี
เออมีอะไรอยู่เนี่ยนะของ
เอ่อของจำเป็นที่ต้องใช้
ใช้ในบ้าน
คุณย่าก็เดินไปช็อปอันนี้มีความสุขยิ้มใหญ่นะ
เออ
แล้วก็ได้จ่ายตังค์
เออ
พ่อก็เข็นรถให้อะไรต่ออะไรให้
เออมีความสุขนะ
ก็ลืมแล้วว่านี่คือที่ไหน
เออ
โคอัลไซเมอร์เนาะ
ฮะก็ยังช่วยได้ทีนี้มันมีคำถามว่ามันช็อปกันกี่วันก็ไม่รู้นะ
อืม ก็ อย่างนี้พี่ว่านะ
ฮะ เออ
พอคุณยาคุณย่าช็อปไปเสร็จใช่ไหมก็ไปจัดวางไว้พรุ่งนี้ก็หยิบเอามาวางใหม่
เออ แต่พรุ่งนี้ก็ทำได้อีกแล้วเพราะว่าก็จำไม่ได้
เพราะว่าจำไม่ได้แล้ว
<laughs> แล้วก็ป้าย่าก็จำไม่ได้แล้วล่ะ
ใช่แล้วสตังก็เอามาใส่บนที่เดิม
เออเออ
คือแค่ให้มีการ movement
เออ
ให้มีการเคลื่อนไหว
เออใช่ใช่ใช่
แล้ว บรรยากาศเปลี่ยนไปคุณย่าก็ดูมีความสุขว่าสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยน
อ่าฮะ เออ
อะไรอะไรมันก็อาจจะดีขึ้นการเยียวยาก็ดีขึ้นสุขภาพจิตดีขึ้น
ใช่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  อันนี้ล็อก
ในฐานะเป็นคุณย่านะแต่ยังไม่เป็นอัลไซเมอร์
ถูกต้อง ล็อกดาวน์แบบไทยๆเราพอจะทำอะไรได้บ้างไหมอย่างสมมติว่าอย่างเงี้ยนะต้องอยู่ในบ้านกันเนี่ยทำอะไรได้ไหม
อยู่ในบ้านกันอ้าวเราเคยในปีที่แล้วปีหกสามอ่ะช่วงมีนาประกาศล็อกดาวน์เลย
อืมอืมอืมอ่า อ่าฮะ ทำทำอะไรกันบ้างไหมที่มันจะมีกิจกรรมอะไรในบ้านได้บ้าง
ก็ ของในบ้านที่มีอยู่ก็เรียกว่าตุนไว้พอสมควรนะแต่ไม่ได้ตุนแบบ
อ่า เออเออเออ อ่าฮะ
แตกตื่นนะก็เอามาดูกันว่าอะไรทำอะไรบ้างเราคิดสูตรกับข้าวใหม่ๆเยอะแยะไปหมด
อืม นี่ไง ใช่เลย
คิดขึ้นมาได้โดยอัตโนมัติเลยอืม
ใช่ไหม อ้าวมันก็เกิดก็เรียกว่าเกิดการทำอาหารกันขึ้นมาถูกไหมฮะ
ครีเอทีฟ
แล้วขอโทษ
เกิดดี ไอ วายเกิดอะไรสารพัดเกิดความสามัคคีเกิดการมีเวลาอยู่ร่วมกันเยอะขึ้น
ใช่ เออ ใช่เลยถูกไหมฮะ
เกิดเกิดการใช้
แล้ว
สัญญาณอินเทอร์เน็ตพร้อมๆกันจนสัญญาณล่ม
เออเออไม่แล้วบางคนเนี่ยจากเดิมทำไปเอ๊ะทำไอ้พวกอะไรเบเกอรี่ทำไอ้อะไรขนมเค้กเฮ้ยทำไปมาขายได้เอาทำไป
ใช่ใช่เรียนรู้ใหม่ เรียนรู้ใหม่ได้เลย
มันเกิดแล้วประกาศแล้วว่านี่เป็น homemade เพราะมัน work from home
homemade ใช่
work at home ด้วยถูกไหมฮะ
ใช่แล้วก็จะมีอะไรที่มันเป็น handmade ที่ชิ้นเดียวในโลก
เออ
ที่ทำออกมาแล้วดูกิ๊บเก๋
เฮ้ยทำไปมาเอากลายเป็นเป็นกิจกรรมที่ดีขึ้นมาเออ
ขายออนไลน์กันต่อเลยเพราะไม่ต้องออกไปเร่ขายไม่ต้องมีร้านขาย
แล้ว อะไรด้วยรู้ไหมเปี้ยมันเกิดอย่างนี้ฮะพวกที่อยู่ในหมู่บ้าน
ค่ะ
ใช่ไหมอยู่ในหมู่บ้านก็ปรากฏว่าเอ้ยไปออกไปซื้อของอะไรข้างนอกก็ลำบากสุดท้ายมาสั่งของกันในหมู่บ้านนั้นน่ะ
รถพุ่มพวง
เขาเรียกว่าเป็น marketplace เป็นวิลล่า marketplace ถูกไหมฮะ
เอา Marketplace วิลล่าเออ
นะ
จริงๆอ่ะวิลล่า Marketplace เนี่ยเขาก็มีของเขาอยู่เดิม
อ่าแต่นี่มันอยู่ใน village ตัวเองอะนะ
ทีนี้ พอช่วงวิกฤตนี่ใช่ไหมคะ
เออเออ
ก็เลยมาจัดพร้อมใจกันจัดกันในหมู่บ้าน
เนี่ยทุกวันนี้ผมก็ยังสั่งอาหารในหมู่บ้านทานอยู่ได้นะสบาย
ดีจังเลยดีมาก
มีเมนูมีอะไรต่างนี่สะดวกด้วยร้อนๆเลยมาถึงก็ส่งหน้าหมู่บ้านสมมติว่าเราจะทานกี่โมง
ไม่ต้องเสียเวลาทำครัวนะ
เออสะดวกอะ
ไม่ต้องมีเครื่องครัวไม่ต้องซื้อน้ำมันมาไม่ต้องซื้อน้ำปลาเกลืออะไรเข้ามาอีกนะ
ใช่ไหม เออ
สั่งสำเร็จมา
แล้วผมเจอบางครอบครัวเนี่ยผลสุดท้ายธรรมดาก็ต้องทำงานกันอื่นช่างมันเถอะตกงานไม่เป็นไรทำอยู่ในนี้
ทำ
ขายเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยเนาะ
มีรายได้ขึ้นมาอะไรก็ตามคำว่าตกงานไม่มีไง
นี่ไง
นะคะพระพยอมก็บอกแล้วว่าคำว่าตกงานไม่มีมีแต่เลือกงาน
อืม เออ
ทีนี้ถ้าเผื่อเราไม่เลือกงานเราแค่ขอมีรายรับ
ใช่
เราขอแค่มีรายได้เพื่อให้เกิดการมีรายจ่ายบ้าง
อืม เออ
งานอะไรก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่
งานอะไรก็ได้นี่นะเออ
ใช่ใช่ แล้วทีนี้อย่างสุราบางคนบอกอ้าวแล้วนี่มันไม่มีบันเทิงมาเลยเหรอมันมีแต่เรื่องอาหงอาหารก็ทำได้อย่างสมมติเราอยู่บ้านไม่รู้ทำไงก็เฮ้ยชุดเชิ้ตก็เยอะมีภรรยา
อื อไม่ได้ออกใส่ออกไปไหน
ใช่ไหม ไม่ได้ใส่ไปไหนก็ใส่ในบ้านนี่แหละแล้วก็มีชุดอะไรที่มันแบบอะไรที่มันประเภทกิ๊บกราฟอะไรทั้งหลายให้มันรู้สึกตื่นเต้นเนี่ยนะ
ให้มันเป็นแฟนซีหน่อย
เป็นแฟนซีแล้วใส่เนี่ยนะ
วันนี้วันอะไรโอ้วันนี้วันพฤหัสอ้าววันเกิดเธอนี่
เออ เออ เออ
อ้าวเธอโชว์หน่อยอืม
เอาลองดูลองดูลองดูเออ หรือว่าบางทีมีร้องพงร้องเพลงในบ้านเนี่ยเราทำตัวเป็นนักร้อง
ได้ไม่ได้ก็โอเค
เอาเราทำตัวเป็นนักร้องนะ
สนุกกันในบ้าน
เอาเราสนุกในบ้านถูกไหม
ใช่
สามีอยู่ในบ้านก็มีทำพวงมาลงพวงมาลัยมาคล้อง
เล่นกันให้สนุก
เออก็
สร้างบรรยากาศให้มันสนุกเองค่ะอย่าหดหู่กับสิ่งที่มันเป็นเขาเรียกสิ่งแวดล้อมที่กดดัน
สนุกไปได้อีกแบบหนึ่งไหม เออ
แล้วยิ่งเรามากดดันกันเองอีกมันฟรีซเลยนะคะ
เออ
มันมันแช่แข็งตัวเองกันเลยมันแช่แข็งความสุขตัวเองกันเลยเพราะฉะนั้นเราอย่าติดกับตรงนี้
อืม อ่ะฮะ
เราจะสนุกภาษาเราค่ะ
เออ
เราทำได้
เออ
เรา enjoy กันภาษาเราใช่ไหมในครอบครัวของเราไม่ต้องไปคิดว่าเปรียบเทียบกับคนอื่นไม่ต้องมองคนอื่น
ใช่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  อืม อืม
อย่างเนี้ยครอบครัวคุณย่าเนี่ยน่ารักนะ
เออ
พ่อเข็นรถให้คุณย่าคุณย่ามาซื้อของ
อืม อืม
แม่ขายของลูกหลานคิดสตังค์เดี๋ยวพาคุณย่าวนกลับไปอีกทีนึง
อืม
เอาของไปเก็บไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาซื้ออีกแล้ว
อ่ะ
แล้วก็เอาของที่นั่นที่ซื้อไปแล้วนะมาตั้งใหม่
เออน่ารักแต่ตาย
น่ารัก
ถูกไหม
น่ารักมากครอบครัวไทยน่าจะทำอะไรได้อย่างนี้เพราะว่าในในบ้านหลังหนึ่งมี
โอ
คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
้ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้คุยเรื่องครอบครัวไทยอีกไง
พี่ป้าน้าอาเอออาจารย์ต่อเหอะแหมหนุกกับเมื่อวานนี้ค้างไว้หน่อยนึง
ใช่ไหมเพราะว่า ไอ้ครอบครัวไทยเนี่ยมันต้องมีเรื่องอะไรที่พูดกันได้เยอะ
ใช่
นี่ผมเราพูดไปตอนหนึ่งแล้วให้รู้ว่าความจำกัดความคำว่าครอบครัวคืออะไร
อือฮะ
ครอบครัวไม่ใช่ว่าเอาอะไรมาครอบครัวไว้เฉยๆถูกไหมฮะ
อือฮึอือฮึ
ครอบเสร็จแล้วมันต้องมีสิ่งที่มีชีวิตที่อยู่ในครัวด้วยถูกไหมฮะอันนี้คือสิ่งที่สิ่งที่น่าจะเป็นหัวใจสำคัญนะถ้าเกิดสมมุติว่าบางคนเข้าใจผิดปล่อยให้ครอบครัวมันตั้งไว้เฉยๆแล้วคนเนี่ยดันไม่อยู่ในครอบครัว
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
สรุปคือไม่รู้จะครอบไว้ทำไม
<laughs> ครัวครอบ
เออครัวครอบเนี่ยนะเพราะนั้นก็ให้มันมีความหมายเดี๋ยวเรามาดู มาดูทอล์กโชว์ตอนที่สองผมต่อนะ
ใช่อยากดู
และหลังจากนั้นกลับมาเราค่อยมาขยี้เรื่องนี้กัน
เอาได้
ดีไหมฮะ
ขยี้ให้มันทุกมุมเป็นขุยขุยไปเลยนะ